วันนี้มาหาเลาะกินก๋วยเตี๋ยวนะ ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆ ชายทุ่ง อยู่แถวตำบลบ้านกลางนะ นี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวบ้านดงติ้วนะ เส้นทางลัดออกไปบ้านนาท่อนทุ่งนะ หรือเขาเรียกกันว่าทุ่งทุ่งยางนะ ด้านข้างด้านหลังก็จะติดไปด้วยทุ่งนา มีน้ำ บรรยากาศดีมากครับ เหมาะสำหรับนั่นก๋วยเตี๋ยว ก็มีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนื้อ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูนะ บ่แพงครับ 45 50 พิเศษ 60 บาทนะ มีผัก มีสีซอม น้ำดื่มบริการ อาหารตามสั่งมีครบครับนะ ด้านหลังก็จะเป็นน้ำบักฮวกนะ อันนี้ก็สมัยเรียน ก็จะเป็นทางลัดออกไปบ้านดงติ้ว บ้านกลาง บ้านนาด เข้าไปนครก็ได้นะ เฮาพอดีมาตลาดบ้านนาดนะ ช่วงวันอังคาร ก็เลยมาแวะกิน สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนบรรยากาศก็ลองมาเบิ่งเด้อครับเด้อนะ ก๋วยเตี๋ยวชายทุ่งนะ บ้านดงติ้วนะ รสชาติก็ใช้ได้ครับ มากินได้ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกน้ำใสมีหมดนะ มีหมูมีเนื้อเปื่อยนะ รสชาติกะกลมกล่อม มีแจ่ว มีพริกจี้ แซ่บครับ มา มาเด้อครับ